ดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องตาทนคนบ้านนอกและก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ กรุณาติดตามตาทนมาโดยตลอดนะครับเดือนมกราหกเจ็ดก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็ฤดูแล้งที่รุนแรงก็กำลังจะเข้ามานะครับสำหรับท่านที่เป็นเกษตรกรมือใหม่หรือปลูกฝรั่งมือใหม่เหมือนกับตาทนนี่ก็คงจะ ประสบปัญหาหรือเกิดปัญหาอย่างหนึ่งขึ้นกับลูกฝรั่งนะครับทุกท่านอันนี้เป็น ลูกฝรั่งในเดือนมกราคมนะครับที่แก่แล้วบางของของบางเจ้าบางสวนที่เป็นมือใหม่นะครับอันนี้เน้นเฉพาะมือใหม่เพราะว่าตาทนก็เป็นมือใหม่นะครับ เอ๊ะมันสุกด้วยธรรมชาติหรือมันสุกด้วยความร้อนอาจากแสงแดดนะครับเพราะว่ามีอากาศร้อนแล้วนะครับที่อรัญญประเทศอากาศก็ร้อนนะครับอันนี้ ถือว่า แก่ตามกำหนดอายุของเขานะครับสี่สิบห้าหรือสองเดือนนะครับ อีกอย่างหนึ่งหน้าแล้งนะครับปัญหาฝรั่งหน้าแล้งนี่สำหรับท่านที่ปลูกฝรั่งมือใหม่เหมือนกับตาทนนี่นะครับท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมลูกฝรั่งมันนิ่มๆมันเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุหลักนะครับทุกท่านตามประสบการณ์ของตาทน ที่ทำฝรั่งมานะครับแบบมือใหม่นะครับหนึ่งคือ ความร้อนแล้วก็ต้นฝรั่งได้รับน้ำนะครับไม่เพียงพอหรือไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับ ถ้าท่านประสบปัญหาแบบนี้นะครับ ให้น้ำฝรั่งให้เพียงพอคำว่าเพียงพอนี่มันเป็นคำกว้างมันประมาณไหนถึงจะว่าเพียงพอเราจะสังเกตได้จากดินนะครับหรือเอามือไปสัมผัสกับ บริเวณรอบใต้ทรงพุ่มของต้นฝรั่งนะครับมีความชุ่มชื้นเราก็จะรู้ว่ามันพอนะครับ ฝรั่งที่ ขาดน้ำหรือว่าได้รับน้ำไม่เพียงพอจะสังเกตอาการได้นะครับถ้าภาษาบ้านๆเขาก็เรียกว่าต้นเขาสลด คือใบเขาจะตกยอดก็จะเหี่ยวตกนะครับไอ้นั่นนะคือเขาขาดน้ำเลยนะครับถ้า ถ้าปล่อยไว้นี่ฝรั่งอาจจะตายหรือว่า จะได้รับผลฝรั่งที่เราห่อไว้ยังไม่ถึงอายุเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะนิ่มไปไปด้วยนะครับเหมือนกับลูกนี้นะครับที่จริงเขาก็แก่ได้แต่ว่านี่แหละครับเขาขาดน้ำปัญหาของเขาก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะ พาให้ทุกท่านดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับท่านที่เป็นมือใหม่ปลูกฝรั่งไว้ทานเองหรือว่าทำเป็นการค้าขายนี่ก็ คือว่าท้ายเนี่ยเขาก็จะกลมเกือบสมบูรณ์ก็จะเหลี่ยมก็จะหายอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่า เอาขออีกนิดหนึ่งครับ ฝรั่งยังไงก็ต้องเอาใช้กระดาษห่อนะครับเพื่อเป็นการกรองแสงพรางแสงนะครับเหมือนกับคนเราเนี่ยครับ ถ้า อากาศร้อนๆแล้วไม่ใส่เสื้อผ้าไม่กางร่มหรือไม่อยู่ไม่อยู่ในร่มนี่ก็จะร้อนเป็นสองคูณสองไปเลยนะครับทุกท่าน เดี๋ยวจะผ่าให้ทุกท่านดูนะครับว่า ฝรั่ง ที่มันน้ำไม่เพียงพอนะครับสวนตะทนนี่ ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่ว่าขาดน้ำอย่างรุนแรง เนื่องจากว่าแหล่งน้ำไม่เพียงพอครับทุกท่าน เนี่ยครับมันจะนิ่มถ้าฝรั่งที่ได้น้ำเนี่ยถ้าเราเอามีดเฉาะลงไปขนาดนี้มันจะดังกรอบแกรบกรอบแกรบแล้วนะครับอันนี้คือสาเหตุหลัก คือฝรั่งขาดน้ำนะครับสำหรับท่านที่มีแหล่งน้ำที่เพียงพอมีสระน้ำมีห้วยหนองคลองบึงหรือชลประทานก็ สองวันให้ทีก็ยังได้นะครับเพราะว่าฝรั่งท่านจะได้รับน้ำจะมีความกรอบนะครับความใสเด้งนะครับอันนี้คือปัญหาเบื้องต้นจริงๆเลยนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ต้นไม้ก็ต้องการน้ำเหมือนคนเรานะครับแล้วก็ต้นไม้ก็จะได้ทำธาตุธาตุอาหารสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงให้กับลูกเดี๋ยวนี้นะครับ ลูกเหล่านี้ขออภัยครับเพื่อให้ ให้เขาขยายลูกตามธรรมชาติของเขาด้วยแล้วเกิดจากการใส่ปุ๋ยที่ขยายลูกด้วยท่านที่เดินสาย ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับจากเกษตรกรมือใหม่จากผู้ปลูกฝรั่งมือใหม่นะครับทุกท่าน สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่เหมือนกับตาทนนะครับก็ มีข้อคิดนำมาฝากอีกอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจากว่าเราจะทำลูกขายแล้วนะครับ การตอนกิ่งพันธุ์ฝรั่งนะครับเพื่อเอาไว้จำหน่ายก็น่าจะลองทำดูนะครับเหมือนที่ ท่านเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับเป็นฝรั่งกิมจูไส้ขาวนะครับ ก็ ถือว่า ได้รับการตอบรับจากผู้ที่สนใจนำไปปลูกสองต้นสามต้นห้าต้นนะครับบางเจ้าก็สั่งถึงหกสิบต้นนะครับตาทนก็ได้ส่งมอบไปแล้วภายในอำเภออรัญญประเทศนะครับก็ แนะนำการปลูกแบบ ถูกต้องแบบพื้นฐานนะครับแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เอาอ่าทฤษฎีที่เป็น ลึกๆเข้าเข้าเข้าไปบอกเพราะว่าชาวบ้านเขาจะเข้าใจได้ง่ายนะครับก็เขาก็ทำตามเขาก็โอเคนะครับ ก็ถือว่า ตาทนก็ถือว่าตาทนเป็นเกษตรกรมือใหม่ผู้ปลูกฝรั่งมือใหม่แต่ว่ามีปลูกฝรั่งออกลูกได้ทานตอนกิ่งพันธุ์แล้วได้จำหน่าย อาจจะไม่หวือหวามากมายเหมือน เจ้าอื่นๆก็ถือว่าตาทนก็ถือว่าโอเคแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะครับที่มาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ประสบปัญหากับฝรั่งนิ่มนะครับ ฝรั่งสุกแดดนะครับในช่วงหน้าแล้งก็อันดับแรกคือน้ำให้เพียงพอสอง ยังไงท่านก็ตั้งใช้กระดาษมาห่อฝรั่งนะครับเพื่อเป็นการกรองแสงพรางแสงอีกทีหนึ่งครับทุกท่าน ครับทุกท่านคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเป็น เนื้อหาสาระเล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์มือใหม่นะครับที่ปลูกที่ปลูกฝรั่งนะครับมามาบอกกับทุกท่านที่เป็นมือใหม่ได้รู้ ได้เข้าใจว่าที่ฝรั่งของเราเนี่ยมันนิ่มเนี่ยมันเป็นเป็นเพราะอย่างนี้คือมันมันขาดน้ำนะครับน้ำไม่เพียงพอนะครับทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะมีเนื้อหาสาระประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอจนจบ ถ้าท่านมีข้อเสนอแนะหรือซักถามในเรื่องใดก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ